สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สาม ที่ผ่านมา สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสอง อัศวินดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสอง เดอะคลาเร็ตเหล้าองุ่นเบิร์นลี่เปิดบ้านแพ้ให้กับสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสาม เจ้านกนางนวลไบรตันเปิดบ้านแพ้ให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสาม ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเบียดเอาชนะเจ้าป่าน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์สามประตูต่อสอง ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ให้กับไอ้หมาป่าวูฟแฮมตันศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเหรดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มสองประตูต่อสอง เดอะเชอรี่บอร์นมัธเปิดบ้านแพ้ให้กับพญาไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ศูนย์ประตูต่อสอง และสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเปิดบ้านเอาชนะช่างทำหมวกลูตันทาวสามประตูต่อศูนย์ ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและที่สำคัญช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ